สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง ที่เลี้ยงวัวทุกท่านนะครับวันนี้พบกับช่อง จ่ายา channel อีกคือเก่านะครับเนาะ วันนี้ตอนแรกนะครับก็มาเบิ่ง ของวัวบรรยากาศยามแลงกันนะครับเนาะ นี่นะครับ ก็ยืนละซ้อนละเส้นอยู่นะครับ อยากกินยาบ่ลูก อยากกินฟางนะครับ อยู่คอกนี้นะครับผมใส่หลอดสี แดงนะครับในการ เปิดอยู่คอกเนาะ เพราะว่าผมรู้สึกว่า ใส่หลอดสีแดงนะครับ มัน มีประสิทธิภาพในการ ไล่ยุง ดีกว่านะครับ ผมสังเกตจาก เวลาปิดไฟไว้นะครับหลอดไฟ หลอด นีออนนี่นะครับสีขาวนี่สีใสๆนี่ เวลาปิดนะครับ ถ้าผมมีหลอดสีแดงตัวนี้เนาะ มันจะรู้สึกว่าง่วงนะครับจะตีหางพึบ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  วี่หางนะครับ อืม วี่หางเพราะว่า ถ้างัววี่หางแปลว่ามีแมลงหรือว่ายุงรบกวนนะครับเนาะงัวจะบ่ได้นอนนะครับ ในเมื่อผมเอาหลอดสีแดงมาติดนะครับ งัวมันจะมักไปอยู่ ตรงบริเวณใต้แสงสีแดง มากกว่านะครับเพราะว่า เป็นเหตุผลประการใดบ่จักนะครับแล้วก็ ก็บ่ค่อยตีหางนะครับแล้วก็บ่ค่อย สะบัดกระดิ่งยามกลางคืนนะครับ หรือว่าสีอื่นนะครับที่ ท่านใดคิดว่าดีก็ นำไปปรับใช้ใน คอกเจ้าของนะครับเนาะ อ่า บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ คอกวัว หลอดไฟสีแดง ครับ ตรวจดูสุขภาพงัวก่อน ว่ากินอิ่มบ่นะครับซึ่ง แต่ละตัวสวงเต็มทุกตัวนะครับ ตัวนี้จะได้ก็รอชมผลงานนะครับ ลูกในท้องของเธอคือลูก เอ่อ นายเขาวงนะครับ เจ แอล ทู เก้าสามสี่ นะครับนายเขาวง เป็นลูกพ่อพันธุ์ครับเป็นลูกของอาปาเช่หนึ่งทับห้าศูนย์นะครับ วันที่สิบแปด กำหนดคลอดนะครับรอชมนะครับ ความสุข ของ คนเลี้ยงวัวก็มีแค่นี้แหละครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาต อาบน้ำขอนอนก่อนนะครับสวัสดีครับ